พัดลมตัวนี้เปิดแล้วดังอื้อนะครับ สังเกตดูนะครับ เดี๋ยวเสียบไฟดูนะครับ นะครับ แกนมันสึกเยอะนะครับ บูทนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นบูทหรือแกนสึกนะครับ มันจะเด้งตึกตึกตึกนะครับแล้วนี่ครับ เร่งในทางนี้นะครับ แล้วมันก็จะเบียดโรเตอร์ก็จะเบียดก็จะดังอืดไม่ยอมหมุนนะครับ วิธีแก้นะครับ วิธีแก้แบบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ให้ขันน็อตสองตัวนี้นะครับ ออกเยอะๆนะครับ แล้วก็ทางตรงนี้ออกนะครับ เพื่อให้ เพื่อให้โรเตอร์มันอยู่ใกล้ตัวบนขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ เวลาเปิดไฟปุ๊บ โรเตอร์แทนที่จะถูกดึงไปทาง ทางที่มันสึกนะครับ มันก็จะถูกดึงไปอีกทางหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะไม่เบียดมาตามรอยเดิมนะครับ คือเราทำทางเบียดให้มันให้มันทางใหม่นะครับ หลักการก็คือถ้ามันเบียดมาทางด้านล่างนะครับ ให้เราคลายน็อตตัวล่างออกเยอะๆนะครับ เพื่อที่จะทางเหล็กออกจากกันนะครับ ส่วนตัวบนก็ต้องคลายนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มันขยับได้นี่ครับ มันก็จะทางออกจากกันได้นะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จะหาอะไรมาหนุน มาหนุนไว้นะครับ วันนี้ผมใช้ลวดนะครับ ก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ก็พอดีแล้วก็จะงองอนะครับ งองอให้มันโค้งๆ เพื่อที่จะสวมลงไปได้นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสวมลงไปตรงนี้เลยนะครับ เมื่อกี้มันสวมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องคลายออกอีกนิดหน่อย สวมเสร็จแล้วก็ ขันน็อต ล็อก กลับเข้าที่นะครับ ลองหมุนดูหมุนดูก็ หมุนได้อยู่ก็ ขันต่อได้เลยครับ นี่ครับหมุนดูมันก็โยกได้ มันก็โยกแบบแบบเดิมมันนะครับ มันก็ยังโยกได้อยู่ เดี๋ยวจะลองเสียบไฟนะครับ หมุนนะครับ แต่รอบนี้มันไม่ดึง แม่เหล็กไม่ยอมดึงลงข้างล่างนะครับ แต่มันจะดึงไปอีกทิศทางหนึ่ง มันก็เลยอยู่ตัวนะครับ พอเราเสียบไฟเปิดปุ๊บมันก็จะดึงไป ทางหนึ่งนะครับ มันก็เลยหมุนได้ นี่ครับมันก็ยังโยกอยู่เหมือนเดิมนะแต่เวลามันจะ แม่เหล็กจะดึงขึ้นข้างบนแทนนะครับ เพราะว่าเราเอียงนิดหน่อยมันก็เปลี่ยนทิศทางแล้วนะครับ พอมีน้ำหนักของใบพัดมันใส่มันก็ มันก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็ยังสามารถดึงขึ้นข้างบนได้อีก เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะหยอดน้ำมันหล่อลื่นนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้มัน ลื่นนะครับแต่ในนี้มันเป็นบูชที่ติดมาจากโรงงานนะครับ มันดีแน่นอนครับ ถ้าเปลี่ยนไปแล้ว ส่วนมากจะเจอแต่ของเทียม แต่ตัวนี้บูชของโรงงานก็จะยังแข็งเหมือนเดิมนะครับ แค่เราเปลี่ยนทิศทางสนามแม่เหล็กนิดหน่อยนะครับ ให้มันเบียดข้างบนแทนนะครับ หมุนนิ่มเลยนะครับ แล้วเราก็จะลองประกอบ นะครับ ใส่ใบพัด นี่ครับใส่ใบพัดแล้วนะครับ ปกติน้ำหนักของใบพัดมันก็จะดึงลงนะครับ ให้โยกนะครับ ของเดิมมันนี่คือติดเลยนะครับ ไม่ยอมหมุนนะครับ แต่ตอนนี้เราแก้ไขแล้ว มันก็จะ หมุนเลยนะครับ คือแม่เหล็กจะดึง จะดึงขึ้นด้านบนนะครับ ทำให้มันลอยตัวนะครับ ทำให้แกนมันลอยตัวขึ้นด้านบน มันก็จะไม่เบียด ไม่เบียดด้านล่างนะครับ ก็จะใช้งานได้เป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ ยังใช้แกนของแท้ บูทของแท้อยู่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กตัวนี้ก็จะเบียด เห็นไหมครับ เบียดไปทางด้านขวานะครับ ตึกตึกขึ้นด้านบนนะครับ ผมก็จะใช้น็อตนะครับ มาถ่างตัวนี้ออก หลักการคือมันเบียดทางไหนก็ทางด้านนั้นนะครับ แล้วมันก็จะหายเบียดนะครับ โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวมีอะไรใหม่เดี๋ยวมา เสนอให้รับชมนะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม